จักเปลี่ยนน้ำปลาจักดูจักดันจั่งใดมื้อนี้ สิเปลี่ยนน้ำปลา ทางดูทั้งเทื่อ อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง เปลี่ยนน้ำปลา อ้อยโอ้ยอีพ่ออีแม่อ้อยอิหยังคือมางามแท้ เนาะ โอ้ย
คักหลาย
งามก็งามโพด นะเอ้ย
ยาวขนาดอยู่
มันอ้อยอิหยังบ่วะคืองามคักแน่แท้หึ
เอื้อนไทยขอนแก่นมาเบิ่งนี่
งามแฮงแหมพู้นน่ะ เปลี่ยนน้ำปลา ทางดูทั้งเทื่อยังวะ สินอนเพลก็บ่ตื่น เอาลูกเอา
เอาใส่
เปลี่ยนน้ำปลา
ใส่มันเต็มก่อน เปลี่ยนออก
ต้องเอาใส่ให้มันเต็มก่อนบ่หรือจั่งใด
ให้มันเต็มก่อน
อันโอ้ยน้ำแหลกก็ตอดอยู่ ไหว มันคือแหล่แท้มันบ่ตายบ่
บ่มันสิตาย ปลามันอยู่น้ำมันสิล่ะ
เบิ่งติ แหลกก็ตอดอยู่น้ำปลาพุ่น มันปลาดุกเด้เนาะ ปลาดุก พุ่นน่ะน้ำจนออกเป็นสีดำ น้ำจนออกเป็นสีดำ บ่เปลี่ยนมันหลายจนเป็นสีดำบางที แต่ปลาดุกน่ะมันทนน้ำ มันทนน้ำทนอันนั้นนะ บ่เปลี่ยนจักเทื่อหลาย มื้อนี้มันคิดมันอิหยังแล้วมันเปลี่ยนน้ำปลา อันนี้ปลาเข็งบ่ปลาเข็ง ไข่ยุ่มบ่ตายอีกเนาะลูก เฮ้ย
ตายดอก